ไปแล้วนะ
เอออ่ะ
อ่ะพี่บ่าวฝากถามค่ะแต่งเมื่อไหร่คะ
ค่ะ โอ้
<laughs>
อีกอีกนานนะคะยังไม่เร็วๆนี้ค่ะ
มันเริ่มคิดหรือยังอ่ะ
<laughs> ยังค่ะคือคิดไว้ว่าอยากแต่งค่ะแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
เออ
อืม
แต่ว่าเคนบอกว่าอีก2-3 ปีจะเก็บ
ขอเวลาอีก2 ปี
คือตอนนี้กำลัง
พออีก2 ปี
ก็
เก็บเงินเพื่อจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมไหมจ๊ะ
ค่ะ ใช่ก็ถ้าอีก2 ปีแล้วดูสถานการณ์ถ้าพร้อมก็ต้องแต่งค่ะ
อุ้ย เอ้าทำไมล่ะทำไมเขาใช้คำว่าต้อง
<laughs> ก็ถึงวัยที่เหมาะสมค่ะ
อ๋อภูมิใจไหมพอเขาแบบว่ามีแบบอุ๊ยกำหนด
เออ ดูมี ความมั่นคงอะไรเงี้ย
กฎเกณฑ์อะไรมาแล้วอย่างเงี้ย
ก็ดีดีค่ะแล้วก็ดีใจดีใจค่ะ
เออ
ได้คุยกันมากขึ้นไหมพอบอกว่าอีก2 ปี
คุยกันมากขึ้นไหมเหรอคะก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมคุยกันปกติค่ะ
เออจริงๆแอบคิดไหมว่าแบบถ้าเกิด step ต่อไปแล้วมันจะเป็นยังไงกับคู่เราอะไรอย่างงี้
หมายถึงชีวิตในอนาคตใช่
ถ้าเกิดมันเปลี่ยนไป
อ่าชีวิตใน
ไหมคะ
เป็นงานแต่งงานแล้วมันจะยังไงอะไรเคยคิดแอบเคยคิดไหม
อนาคต
โอ้ไม่ได้คิดเลยค่ะแค่วางเป้าหมายว่าเออเดี๋ยวเมื่อถึงจุดหนึ่งที่พร้อมก็คงแต่งงานค่ะแล้วก็ถึงตอนนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
อืม
แต่
เออ
ค่ะ
2 ปีมันไม่นานเลยนะ
ไม่นานใช่ไหมคะ
เออ มันต้องเตรียมตัวได้แล้วตอนเนี้ย
เหรออุ๊ยจริงเหรอคะ
จริง
อีกนานค่ะ <laughs> อีกนานอีกนานค่ะ
อ่ะจริง เรามองภาพความเป็นเจ้าสาวยังไงบ้าง
อุ๊ยไม่มีเลยค่ะเอาแบบไม่มีเลยไม่ได้คิดอะไรเลยอะค่ะเดี๋ยวไว้ถึงเวลาจริงก่อนค่อยว่ากันค่ะ
เออ แล้ว
ส่วนตัวเรามองความสำคัญ
ของชีวิตคู่การแต่งงาน
สำหรับการแต่งงานยังไงหรือว่าก็แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้หรือว่ามันก็ยังสำคัญนะสำหรับเรา
คือสำหรับ SS รู้สึกว่าการแต่งงานมันก็สำคัญค่ะเมื่อถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าเราคบกันมานานเราก็ต้องมองเป้าหมายเหมือนกันว่าโอเคเราจะสร้างอนาคตยังไงก็คือเนี่ยแหละแต่งงานแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
กี่ปี
กี่ปีแล้ว
แต่ว่าไม่
แล้วนะ
นะเอส
กดดัน
10 ปีแล้วค่ะหมายถึงคบกับพี่เคนใช่ไหมคะ10 ปีแล้วค่ะ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ 10 ปีแล้ว
10 ปียังไม่
ใช่ปีนี้เป็นปีที่10ค่ะ
10
เร็ว
เริ่ม
ปียังไม่พร้อมอีกเหรอคะ
เร็วมาก
เอาไว้รอเงินพร้อมก่อนนะคะค่อยแต่ง
โอ้
ติดเรื่องอะไร
เรื่องการทำงานค่ะแล้วก็ภาระผูกพันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
เรายังรู้สึกว่าเออยังไม่พร้อมเดี๋ยวไว้ให้พร้อมกว่านี้ก่อนค่ะ
แล้ว
ตัวเรา
ตัวเราด้วยอะค่ะใช่
คือ 2 ปีเนี่ยเราอยากจะเคลียร์ ภาระข้างหลังให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยแต่งงานกัน
ใช่ใช่ค่ะทุกอย่างเพราะว่าเอสก็ต้องดูแลครอบครัวด้วยมีน้องด้วยแล้วก็การงานก็ยังต้องทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันหลายสิ่งยังไม่อยากเอามารวมกันค่ะ
เออ แล้วเอส เอสมองว่า ตัวเคนเขาเป็นสามารถเป็นผู้นำครอบครัว
ได้ได้ได้ค่ะก็ผลัดกันนำกันคนละเรื่อง
สำหรับเราได้ไหม <laughs> เออ
เออ
เขาถนัดเรื่องนั้นเขาก็นำเรื่องนั้น
อายกตัวอย่างเรานำเรื่องอะไรคะ
น่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัยมากกว่าเรื่องการอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นแบบค่อนข้างเป็นคนมีระเบียบวินัยอะไรเงี้ยแต่เรื่องการทำงานเรื่องที่ต้องดูแล
โอ้โห เออ
part การทำงานเขาก็จะถนัดเรื่องที่การทำงานของเขาแล้วก็ให้เขาดูแลไปอะค่ะ
อ๋อ
เอสลองรีวิวสิครับเป็นไงมั่งว่าที่คุณสา ในอนาคต
อุ้ย
เอารีวิวอะไรดี
เขาเป็นยังไงบ้างผู้ชายคนนี้
ก็ พี่เคนก็ดีค่ะ <chuckles> ก็น่ารักค่ะโตขึ้นโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นค่ะแล้วก็ คิดรอบคอบมากขึ้นมีวางเป้าหมายมากขึ้นน่ะค่ะ
เพราะว่าเป้าหมายเขาคือแบบเศรษฐีสวนทุเรียนนะลูก
โอ๊ยเพียงๆๆๆๆ <chuckles>
<laughs> พอได้ข่าวว่าไปกว้านไว้ที่ใต้ไว้ เป็นร้อยปะร้อยไร่
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
เออ
ไม่ถึง อะไรนะคะโอ้ 99โอ้
99ไร่
<chuckles> ไม่ถึงค่ะค่ะก็พยายามทำอยู่ค่ะก็อยากทำให้มันสำเร็จค่ะ
เออ อืม แสดงว่าทุกงานทุกโปรเจกต์ของเขาเอสเธอร์ก็ support
support ค่ะคอยเป็นที่ปรึกษาคอยเหมือนปรึกษากันมีอะไรช่วยกันก็ช่วยเหลือกันค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าการกลับมาครั้งนี้ของที่แบบกลับมาคบเขาก็สร้างความมั่นใจให้เราได้เยอะขึ้นเหมือนกัน
ก็เยอะขึ้นนะคะเยอะขึ้นค่ะแต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆตลอดค่ะเพราะว่าเหมือนพอช่วงอายุเราเปลี่ยนความคิดมันก็เปลี่ยนก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
คือยังคนนี้ยังต้องปรับอยู่เรื่อย
ปรับเรื่อยๆค่ะ
เขางอแงหรือว่าเขายังแบบ
ไม่ไม่ค่ะ
หรือว่าเขาโตแล้ว
เขาโตขึ้นค่ะใช่ใช่ค่ะ
อุ้ย ภูมิใจไหมพอ
ๆเหมือนเขา
แฟนเราแบบ
ดูเขาเปลี่ยนไป
ดูเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยสำหรับวันแรก
ก็ดีนะคะก็ดีดีค่ะ
อืม อืม เราเองล่ะเราเปลี่ยนไปไหม
เราก็
เอสเธอร์อ่ะ
รู้สึกว่าเราโตขึ้นด้วยเราก็ต้องการอะไรที่แบบว่าคุยกันรู้เรื่องเป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่แบบว่าก็คุยกันเล่นๆแล้วอย่างงี้เราก็ไม่เอาเหมือนกันเพราะเราก็โตขึ้นด้วย
อืม
อ่ะจริง
เขาก็โตขึ้นค่ะ
จะมีทะเลาะกันบ้างไหมกลับมาอย่างนี้
เออไม่ทะเลาะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นการคุยไม่เข้าใจในเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ถ้าเทียบกลับไปตอนเด็กๆเราจะไม่มานั่งทะเลาะเรื่องอะไรที่แบบว่าหยุ่มหยิมแล้วไม่มีแล้วค่ะ
หยิบ
เอสเธอร์เอสเธอร์ว่าเคนกลัวเอสเธอร์ไหม
หนูว่าเขาเกรงใจมากกว่า <chuckles>
<laughs>
เอาแต่ละ
เขาไม่ได้กลัวแต่ว่าเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนค่อนข้างแบบ
ดู
ไม่ใช่ดุเป็นคนจริงจังใช่ค่ะเป็นคนแบบ
อ๋ออ๋อ
ไม่ค่อยติดเล่นเป็นคนเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้าใจ
เออ ไม่มีมุมแบบเล่นกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันเลยเหรอ
อืมไม่ค่อยค่ะอืมมีบ้างน้อยน้อยค่ะ
เออ เออเออ
เราเน้นขรึมอย่างนี้เหรอคะ
โอ้ต้องให้พี่เคนรีวิวหนูบ้าง <chuckles> เดี๋ยวให้พี่รีวิวค่ะ
เออ เออ
อาจจะด้วยความที่มันเป็นอย่างงี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยได้แบบว่ากุ๊กกิ๊กไม่ค่อยได้โรแมนติกอยู่แล้วมันก็เลยเป็นความแบบเคยชินอย่างเงี้ยค่ะ
กุ๊กกิ๊ก อ่า
แต่ก็มีเวลาไปพักผ่อนสวีทอะไรกันเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็มีเวลาใช้เวลาด้วยกันไปคาเฟไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีค่ะ
แต่เหมือนในคลิปที่เราเล่นกันก็ดูสวีทดี
ค่ะเออก็จะมีแบบช่วงจังหวะอย่างนั้นแหละค่ะที่แบบได้มีโอกาสเล่นใช่ใช่ค่ะ
อ๋อที่เหลือก็คือ ที่เหลือ
ที่เหลือก็ดูอย่างเดียว
<chuckles> ที่เหลือก็ <chuckles>
เออ
ว้ายไม่ดุค่ะ
<laughs> โอเค
<chuckles> ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณนะ
เอสเธอ
ะ
คะขอบคุณนะคะ
ร์ อ่ะถ่ายรูปก่อนลูก
แต่ถ้ากล้องนี้นะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ไม่จะมีโลกหนึ่งสองอีกรูปนะคะ
อุ้ยไปไหนนะ ไปไหนนะ